นักดนตรีระดับโลกในสถานีรถไฟในปี 2007 มีชายคนหนึ่งเข้ามาที่สถานีรถไฟ Metro Station ที่ Washington DC ตอนเช้า พร้อมกับไวโอลินและได้เริ่มเล่น วางกระเป๋าไว้ข้างหน้าเพื่อรับเงินบริจาค แต่การกด subscribe ให้ช่อง Ken BKK นั้นฟรี จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์รายวันนะครับ โดยเขายืนเล่นอยู่กว่า 45 นาที ในเวลาตอนเช้าที่คนกำลังไปทำงาน มีคนเดินผ่านเขาเป็นพันๆ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจเขาและเดินผ่านไปเฉยๆ มีแค่ไม่กี่คนกับเด็กๆ ที่หยุดฟังเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไป รวมกันแล้ว 45 นาที มีคนหยุดดูแค่ 6 คน และได้เงินมาทั้งหมด 32 เหรียญ ซึ่งตอนเขาเล่นจบก็ไม่มีใครยืนปรบมือหรือให้ความสนใจ แต่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าชายที่เล่นไวโอลินอยู่นั้นคือจอชัวเบลหนึ่งในนักไวโอลินที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งกำลังเล่นไวโอลินของเขาที่ราคากว่า 3.5 ล้านเหรียญหรือประมาณ 130 ล้านบาท เล่นหนึ่งในเพลงที่ซับซ้อนและเล่นยากที่สุดแค่ 2 วันก่อนหน้านั้น จอชัวเพิ่งจะได้เล่นที่โรงละครที่บอสตันราคาตั๋วเฉลี่ยกว่า 100 เหรียญที่ขายหมดเกลี้ยงทำให้มีคำถามว่าบางครั้งเราอาจจะมองข้ามพรสวรรค์ที่อาจจะอยู่ตรงหน้าเราก็ได้นะครับ